โสดแล้วทำอะไรก็ได้ ภาพล่าสุดของมิกค์ ทองระย้าทำสาวๆเก็บทรงไม่อยู่ เป็นอีกหนึ่งพระเอกเบอร์ต้นๆของช่องเจ็ดเลยล่ะค่ะสำหรับมิกค์ ทองระย้าที่ไม่ว่าจะลงละครเรื่องไหนก็ปังเรตติ้งพุ่งกระฉูดทุกเรื่อง ยิ่งในตอนนี้เจ้าตัวนั้นครองสถานะโสดก็ยิ่งเพิ่มความฮอตเข้าไปกันใหญ่เลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์ภาพอะไรก็ดูเหมือนว่าจะสามารถเรียกยอดไลค์แบบถล่มทลาย และสร้างความฮือฮาได้ตลอด อย่างภาพล่าสุดก็ต้องบอกเลยค่ะว่าทำเอาสาวๆหลายคนถึงกับเก็บอาการไม่อยู่เลยทีเดียว เพราะหนุ่มมิกค์นั้นโพสต์ภาพโชว์กล้ามและซิกแพคแน่นๆ เผยงานผิวขาวเนียนทั้งตัว งานถ่ายแบบออกมาแบบนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าทำเอา ไอจีของมิกค์แซ่บขึ้นมาเลย ฉลองความโสดด้วยความแข็งแกร่งของร่างกาย แถมก่อนหน้านี้เจ้าตัวนั้นยังได้ฉายาว่าหัวนมชมพูนั่นเองค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ